วันนี้นะครับเป็นการขุดป่าช้า ของมูลนิธิเมงเหมียวเป็นวันที่2นะครับ อยู่ที่สุสานด้านบนของมูลนิธิ นะครับ อ้าวลงมือโกยีทูบ
อันนี้ต้องขุดให้พอดีเลยนะเพราะว่ามันจะติดกัน
ได้ครับได้ครับ เอาเร็วเร็วเร็ว จอบพวกนี้ไม่ได้เอามา สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นการล้างป่าช้า ที่มูลนิธิ เมงเหมียวสว่างมุทิตาจิตศรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเป็นวันที่2ซึ่งข้างบนนี้จะเป็นสุสาน ที่อยู่ด้านบนของมูลนิธิอยู่ถนนเลี่ยงเมือง
น้องขุดเวลาอย่าให้กว้างนะต้อง
นะครับ ตรงนี้ด้วยครับ
อย่าล้ำไป
นี่ฮะนี่ฮะ
นะ
นี่เลยครับหลุมนี้หลุมหนึ่งครับ ตรงนี้หลุมหนึ่งครับตรงนี้หลุมหนึ่งนี่นะตรงนี้นะ นี่ตรง
มาตรงเสา
นี่ครับตรงเสานี่เลยครับนี่ฮะตรงนี้เลยครับตรงเสานี่เลยครับ
เปลี่ยนดูเรื่อยๆอ่ะ
ข้างบนนี่ปักเท่าไหร่แล้ว
ห้าห้าห้า
ห้าละ
เดี๋ยวนี้ น้ำไม่อยู่อีกแล้ว
น้ำอะไรเนี่ยหลุมนี้ได้